โอ้ <laughs> ล้นจานเลยจ้ะเพื่อนๆ กระเด็นกระดอน ท็อปปิ้งสะตอจ้ะ โอ้ สะตอก็ยังหล่นออกมาข้างนอก ปาด นี่จ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะ ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆ จ้า